วิธีประกอบโต๊ะฝึกยืนนะคะ เริ่มเลยค่ะ แล้วก็จะประกอบคานฐานของโต๊ะก่อนนะคะ โดยใส่น็อต ที่เตรียมไว้ ฐานของเราเราจะติดหมายเลข1เอาไว้นะคะ แล้วก็ประกอบแผ่นไม้นะคะ เป็นฐาน โดยส่วนที่เป็นรูของไม้จะอยู่ด้านล่างสุดค่ะ ก็ไขตัวน็อตนะคะ อาจจะต้องมีคนช่วยจับหน่อยนะคะ เราก็ล็อกให้แน่นนะคะ พอได้โครงฐานเราก็ล็อกแต่ละฐานให้แน่น ต่อไปในส่วนของชิ้นที่2นะคะของชุดที่2เป็นก้านนะคะ ก้านส่วนฐาน แล้วก็ล็อกน็อต น็อตจะมีทั้งหมด4ตัว ใส่น็อตทั้งหมด4ตัวนะคะ แล้วก็ไขให้แน่นนะคะ ด้านหน้าด้านหลัง ตัวดันหน้าอกนะคะเอาตัวดันเข่าค่ะตัวดันเข่าตัวนี้ดันเข่าก่อน ชิ้นที่2จะมีน็อตให้ไขด้วย ต่อไปนะคะ ส่วนที่3ของชุดที่3แล้วนะคะ จะมีแผ่นไม้ ประกบคอเขาเรียกอะไรประกอบคอ ของแผ่นไม้ก่อนค่ะ ประกอบโครงของแผ่นไม้ไว้ก่อน แล้วก็ใช้น็อตนะคะที่เราเตรียมไว้ นำก้านของเซตที่3นะคะมาประกอบต่อ จะมีน็อตตัวใหญ่ๆอะค่ะ ที่จับด้านข้าง อันนี้มีน็อตอีกชุดหนึ่ง จะมีทั้งหมด4ตัว เป็นตัวยาวๆนะคะ ประกอบแท่นนะคะ จะมี รู6รูเจาะไว้อยู่แล้ว เป็นแท่นฐานนะคะที่สำหรับ ใส่ที่ดันหน้าอกอะค่ะ ไปเป็นอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ดัน อยู่ด้านใน แต่กลับด้านนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะอยู่ด้านใน ดันไว้ที่ด้านหลังอีกทีหนึ่ง